ของอำเภอพบพระนะครับ ซึ่งก็มีการ 41 นะครับ ซึ่งก็จัดต่อเนื่องกันมาทุกปีครั้งนี้เป็นเทียนขาวในอำเภอพบพระนะครับวันนี้ในพื้นที่ก็ได้ ร่วมกันจัดงาน ในการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ประจำปีของอำเภอออกร้านมัจฉากาชาดแล้วก็มีการออกสลาก
บริหารส่วนจังหวัดพี่น้องสื่อมวลชน นะครับในส่วนของสลากกาชาดนะครับตอนนี้ได้มี
สนับสนุนเป็นเงิน
นะครับกรมป่าไม้
ครับเดี๋ยวเข้าใจว่าเดี๋ยวก็คงจะ
ซึ่งมีอยู่อย่างมากมายมหาศาลนะครับ ต่างๆนะครับให้พี่น้องประชา
ซึ่ง นอกจากจะเป็น
แห่งนี้มีความร้อนประมาณที่6ภูมิอากาศที่เหมาะแก่การเพาะปลูกแห่งนี้
ก็ยังมีบรรเลงชุดท้ายอีกนิดหนึ่งนะ
ชาติกะเหรี่ยงที่บ้านมาดะกลอตั้งแต่รัฐบาลพม่ากวาดล้างกะเหรี่ยง ให้มีความสามัคคี
อีกหลายๆเผ่านะครับซึ่งเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับอันนี้ก็จะเป็นการถ่ายทอดวิถีชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ของอำเภอพบพระนะครับ ซึ่งก็มีการ